สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับช่องโซดาชาแนลนะคะ วันนี้ก็มาพบกับในวันตรุษจีน นะครับผม ซินเจียยู่อี่ ซินนี้ฮวดไช้นะคะ วันนี้เราก็จะมาแกะอั่งเปาที่คุณแม่เราให้มาสดๆเลยนะคะ ก็มีของน้าของยายของแม่ด้วยนะคะ แล้วก็มีของพ่อเราด้วยนะ นี่หน้าซองอั่งเปาก็จะเป็นแบบนี้เลย นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูกัน ว่าจะเป็นยังไง ด้านเปิดก็เปิดตรงนี้เลย อยากรู้ว่าจะได้ตังกี่บาท ได้ตังกี่บาทนะ นะคะผม
ความคณะ ฮ่องกงแม่จะขาย
100 บาททุกคน ทุกคนทุกคน แบบว้าวดีใจมากเลย100 บาทแล้ว100 บาทแตกแล้วแล้วมีอะไรอีกนะ มีแค่100 บาทหรอ โอ้มี100 บาทเองนะคะทุกคนก็สมหวังแล้วนะคะผม นี่100 บาทก็ได้แล้วนะ
เราได้ตั้ง100 บาท
เราได้ตั้ง100 บาทนะคะทุกคน100 บาทก็ดีแล้วเยอะแล้ว อย่าเราได้เป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสน เอาไปหยอดแล้วกระปุกออมสินก่อนนะ
นี่แหละกระปุกออมสินเรา
นี่คือกระปุกออมสินของเรานั่นเอง มีกระปุกออมสินอีกอันนึงเป็นอันเล็กนะคะ แต่ว่า
เดี๋ยวเราจะไปเปิดบัญชีแล้ว
เดี๋ยวว่า แต่อันเล็กว่าเราเอาออกมาไม่ได้ เพราะว่าเราต้องไปเปิดบัญชีนะครับผมหยอดลงไปเลย โว้ยได้ตังค์100 บาทเดียวเฮงๆรวยๆ อันนี้เอารูปออกก่อนนะ เอาตังค์100 บาทใส่เข้าไปเลย นี่เอาใส่100 บาทไปเลย ซินเจียยู่อี่ ซินนี้ฮวดไช้นะครับผม เอาซองอั่งเปาใส่ไปด้วยไหมเอาใส่ไปด้วย เก็บเป็นที่ระลึก พอครบวันตรุษจีนก็เอาออกแล้วเนาะ ไม่มีอะไรแล้วก็รูปสับกับใส่เข้าไปเหมือนเดิม คุณไหมว่ารูปนี้รูปใคร รูปแม่เราเองนะครับผมสวยเปล่าสวยไหม สำหรับเราสวยอยู่แล้ว นี่เป็นไงล่ะ งานแต่งงานซะด้วย ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปให้หมดเลยนี่ใครก็ไม่รู้ถ่ายกับใครก็ไม่รู้นะครับ นั่นแหละถ่ายกับใครก็ไม่รู้
ถ่ายกับเพื่อนผู้ร่วมงาน
ใส่กับเพื่อนผู้ร่วมงานแต่เราไม่รู้จักชื่อเขานะครับผม ใส่ซองกระเป๋าเข้าไปด้วย วันนี้ก็จะมา รีวิว บ้านตุ๊กตากระดาษกันนะครับผมเดี๋ยวนะ อ่ะนี่ก็คือ บ้านตุ๊กตากระดาษโดราเอมอนนะครับผม สามารถ บอกมาได้นะคะว่าจะทำอะไรนะคะอันนี้เราเพิ่งทำมาเองนะคะทำกับมือสดๆเลยนะคะ สโลว์ด้วยเป็นบ้านตุ๊กตากระดาษสกุชชี่นะคะผม ใครอยากให้ทำเป็นสวิตเกมแล้วก็อะไรนะไมเมโลดี้คุโรมิซิมาโร่อะไรก็ต่างๆนะคะ สามารถพิมพ์มาได้เลย แล้วก็ผมเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูแล้วก็มีสุ่มแจกด้วยอันนี้ก็จะเป็นตัวเล่นละครตัวเล่นละครจะอยู่ข้างหลัง นะคะ ก็จะแกะแบบนี้นะห้ามเอาสกอตเทปออกเด็ดขาดไม่ งั้น ก็ไอ้นี่นะคะผม ติดไม่ได้ มันก็ต้องติดตัวแบบนี้อยู่แล้ว นะคะผมวิธีเล่น ส่วนคนที่เราแจกไปแล้วหายแล้วหายเลยนะคะไม่ทำใหม่ให้แล้วนะ หายแล้วหายเลย ไม่ทำใหม่ให้แล้ว นี่ก็คือบ้านของโนบิตะนะครับผมอันนี้เป็นโซน แต่งหน้ายังไม่ได้ทำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอาหาร นะแล้วก็เป็นบ้านหลังบ้านอันนี้เป็นห้องน้ำ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะทำการบ้าน วิธีเล่นก็เล่นเหมือนตุ๊กตากระดาษปกตินะคะอย่างเช่นเราก็จะเข้าห้องน้ำก็ต้องเข้าด้วยกัน2คนนะคะเวลาเก็บก็เก็บได้เลยสามารถพกพาไปไหนก็ได้ แล้วก็เอาตัวข้างหลังนี้เล่น ไว้ข้างหลังอย่างนี้นะคะขออภัยด้วยนะคะเสียงเมื่อกี้นะคะ นี่ เล่นมาข้างหลังด้วย
เค
แล้วมีสกุชชี่หนึ่งให้ดูนะคะทุกคน เรามีสกุชชี่หนึ่งให้ดูแล้วนะ
ได้ได้ได้ เออเรียกมา เออเรียกมา อะไรนะคะ ให้นาน้อย ยังไม่ว่างเดี๋ยวให้นาน้อยไปเถอะ
นี่ อุ้ย นี่ก็คือสกุชชี่หนึบของเรานั่นเอง เพิ่งซื้อมาสดๆร้อนๆ ไม่ให้แกะออกจากถุงนะครับผมกลัวมันดำนะคะ เป็นสกุชชี่หน้าหนึบ นะจ๊ะ อันนี้ก็หน้าหนึบเหมือนกันสามารถบีบได้ด้วยเพนเคสสามารถฉีกออกมาได้ด้วยนะคะ นี่ก็คือความสโลว์ นะคะ อันนี้ก็คือคุณยายของเรานั่นเอง เดี๋ยวจะให้คุณยายมาทักทายหน้ากล้องด้วย ยายทักทายหน้ากล้องหน่อย เปิดแมส เปิดแมส ทุกคนให้ยายเปิดแมสด้วยใช่ไหม
สวัสดีค่ะหลานๆ นี่คุณยายสุจิตเป็นคุณยายที่คอยดูแลโซดานะคะ
อ่ะ ได้ชมไปแล้วนะคะ ก็คือคุณยายของเรานั่นเอง สำหรับวันนี้ก็มาเปิดอั่งเปาให้ทุกคนดู มารีวิวสกุชชี่หนึบให้ทุกคนดูนะคะ แล้วก็ฝาก งั้นก็ขอปิดคลิปแล้วกัน เพราะว่าเราจะไปทานข้าวแล้ว หิวข้าวแล้ว หิวข้าวแล้ว ยังไม่ได้ทานข้าวกลางวันเลย
บ๊ายบาย
นะคะ ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย
สิ้นปีสิ้นปี
ซินเจียยู่อี่ ซินนี้ฮวดไช้นะคะ
เฮงๆรวยๆ
เฮงๆรวยๆ สุขภาพดีแข็งแรงนะคะ บ๊ายบาย ไปแล้ว หิวข้าว